เดินเก่งเก่งตัวดำน่ะ ตัวดำใส่ถุงเท้าน่ะเดินดีจังเลย ถือว่าตัวเองมีถุงเท้าตั้งแต่เกิดแล้วก็เดินบ่อยจังเลยนะ ฮะ เดินบ่อยจังเลย เด็กคนนั้นน่ะ ดูตัวสีหมอกนะน่ารักน่ารัก ฮะ สีเทา อ่ะสีเทาสีเทา สีเทาเล่นหนูคนเดียวดูสิ เล่นหนูของเล่น ไปโน่นเลยไปเล่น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 หนูน้อยน่ะไป เล่นหนูน้อยเด้อ จะไปลูกเดียวหมอนี่บังดูบังดู อืมชอบเล่นของเล่นตัวนี้ ใครเนี่ยโอ้ คุณลุงคุณน้าเหรอน่ะตาสีฟ้านั่น นึกว่าพ่อไม่ใช่พ่อนั่นน่ะใส่ถุงเท้าเหมือนกันตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะดูสิ มีแต่ใส่ถุงเท้ากันทั้งนั้นเลยบ้านหลังนี้ มีแต่เด็กอนามัยนั่นนี่เนาะ พากันใส่ถุงเท้าด้วยเนาะ พากันใส่ถุงโอ้คุณแม่มาแล้ว แม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋ามาแล้ว หนูยังเพลิน หนูยังเพลินเล่นหนูน้อยอยู่เลย <laughs> ดินนานาอ้าดินนานาโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจัดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเด็กอะไรทำไมน่ารักจังเลยนะฮะ หืม โอ้ยเท้าสวยด้วยนะ เท้าสีน้ำตาล โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนหลงแมวสุดๆแล้วหนึ่ง ฮะ หลงน้องแมวมากเลย แม่หลงแมวมากเลย